ปปช.จังหวัดเชียงใหม่ตรวจสอบเสาประติมากรรมบ้านแม่ตะมานอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหลังจากที่มีเพจ Facebook นั้นมีการตั้งคำถามถึงประโยชน์และงบประมาณที่สูงเกือบ 5 ล้านบาทค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.จังหวัดเชียงใหม่นะคะตรวจสอบโครงการเสาประติมากรรมชุดฉลุต้นดอกล้านนาและชุดฉลุลายช้างเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอบจ.เชียงใหม่ ที่ดำเนินการตั้งแต่ปี 2559 บริเวณทางเข้าบ้านแม่ตะมานตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงค่ะหลังจากที่มีเพจ Facebook ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้มีการโพสต์ภาพและข้อความเพื่อตั้งคำถามถึงประโยชน์และงบประมาณดำเนินการที่รวมกว่า 4,900,000 บาทค่ะ โดยจากการตรวจสอบปปช.เชียงใหม่นะคะพบว่ามีเสาประติมากรรมชุดต้นดอกล้านนา 25 ชุดและเสาประติมากรรมชุดฉลุลายช้าง 32 ชุดมีร่องรอยการถูกรื้อถอนออกไป สำหรับโครงการเสาประติมากรรมที่บ้านแม่ตะมานนั้นมี 72 ชุดนะคะเป็นชุดต้นดอกล้านนา 32 ชุดชุดละ 76,750 บาท และเสาประติมากรรมชุดฉลุลายช้าง 32 ชุดชุดละประมาณ 63,150 บาทรวมงบประมาณกว่า 4,950,000 บาทค่ะ